พี่เกดครับ ถ้าเรามาสวดมนต์ด้วยความโลภแบบนี้บุญจะเข้าไหมครับ คำตอบคือทุกครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ยค่ะ เรามีบุญเข้าอยู่แล้วนะคะ การสวดมนต์เนี่ยเราได้ในส่วนของกายกรรมกับวจีกรรมที่มันเป็นเชิงกุศลก็เป็นบุญอยู่แล้วค่ะ และถ้าเราสวดไปแล้วนะคะ ใจผ่อนคลายสบายมีความสงบเกิดขึ้น อันเนี้ยแปลว่าบุญไหลเข้าค่ะ แต่คำถามเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะ เรามีกิเลส เสร็จแล้วเราก็มาสวดมนต์ เอ๊ะ มันจะได้บุญไหม กิเลสเนี่ย มันสำหรับตัวพี่เกดนะคะ เคยได้ยินหลวงตาสอนมาว่า ถ้าเราไม่รู้จักกิเลส เราก็จะจัดการกิเลสไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ความโลภในที่เนี้ย ส่วนใหญ่คนที่มาสวดมนต์โลภอะไรบ้าง โลภความสำเร็จ โลภหวยนะคะ อยากถูกหวย อยากได้เงินทอง อยากได้ชีวิตที่ดีนะคะ คือมีความอยาก ซึ่งตรงเนี้ยพี่เกดว่าถ้าความอยากอันเนี้ยมันเป็นความอยากที่เออเราอยากหมดหนี้นะ เราอยากถูกหวยจังเลย ไม่ได้แบบร้อนรน ไม่ได้เป็น ไม่ได้อยากแล้วใจมันร้อนรนนะคะ กรรมมันก็ไม่ค่อยกระเพื่อมสักเท่าไหร่ มันก็เป็นแค่เหมือนเป้าหมายที่แบบว่า อืม อยากได้จังเลย แม้กระทั่งคนสวดมนต์บางคนเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่าอยากสงบ มันก็เป็นเจ้ากิเลสตัวเล็กๆเหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยเจ้ากิเลสตัวเนี้ยหรือความอยากตรงเนี้ยพี่เกดมองว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอะมาลงมือทำอะไรที่เป็นกุศลกรรมนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีแล้วเราก็เลือกมาสวดมนต์ พอเราสวดมนต์ไปแล้วเกิดหัวใจที่มันสงบเนี่ย พี่เกดแอบมั่นใจจากคนคนหนึ่งที่มีตัวกิเลสนำเหมือนกันนะคะ คือพี่เกดอยากสงบนะคะ แล้วก็มีบางช่วงก็อยากได้เป้าได้ยอด เราก็สวดมนต์เรามีอยู่เหมือนกันค่ะนะคะ แต่พอสวดจนสงบไปแล้วเราก็จะมีความรู้สึกมันเกิดปัญญาสงบปุ๊บเนี่ยสติมาปัญญามันเกิดมันก็รู้ว่าเอออะไรมันจะได้มันก็ต้องได้ความร้อนรนในใจมันหายไปความสงบที่อยู่ในใจเนี่ยมันมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นการมีกิเลสในครั้งนั้นของพี่เกดเพื่อนๆหลับตานึกภาพตามสิคะพี่เกดอาจจะเริ่มต้นด้วยการที่มีความอยากนะคะ แต่พอพี่เกดสวดไปแล้วพี่เกดเกิดความสงบเกิดสติแล้วก็ปัญญานะคะ ปัญญาบารมีตรงนี้อ่าแล้วก็ขันติบารมี ภาวนาบารมีของตัวเองนะคะ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตา พวกนี้บารมีมันมา พอมันเกิดปุ๊บเนี่ย คือบุญมันไหลเข้าอยู่แล้วอะค่ะ ทุกครั้งที่จิตเราเนี่ยมันสงบผ่อนคลายสบายและเกิดความอ่อนโยน แถมถ้าเรามีปัญญาเราจะมองทุกอย่างตามสภาพของความเป็นจริง พอเรามองปุ๊บใจที่มันเคยร้อนรุ่มหมกมุ่นต้องการที่จะได้อะไรต่อมิอะไรมาเพื่อสนองความอยากเนี่ยค่ะ มันผ่อนคลาย มันจะกลายเป็นความคิดที่ว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่หลวงปู่คะหนูขยันจังเลย เพราะฉะนั้นตัวกิเลสสำหรับพี่เกดเนี่ย พี่เกดมองว่าเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อยากเนี่ยจะจัดทรงใจของตัวเองว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่คำถามที่น้องถามมาเนี่ยอาจจะแบบเหมือนกับว่าคนที่อยากถูกหวยแล้วมาสวดมนต์อย่างเงี้ยบุญจะเข้าไหม พี่เกดก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เขาสวดแล้ว เขาสงบเขาผ่อนคลายเขาสบายเขาก็ได้คลื่นบุญคำถามเนี้ยอาจจะมองว่าแต่มีตัวกิเลสอ่ะก็ถ้ากิเลสแบบเป็นใจร้อนรุ่มหมกมุ่นวุ่นวายกรรมก็ก่อบุญก็เข้าไงคะเพราะว่าแบบโอ้โหเป็นคนอยากได้แต่พอสวดไปแล้วสงบมันก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งกรรมนะคะจากการที่หมกมุ่นร้อนรุ่มไปกับกองกิเลสที่เราอยากได้ ต้องมาตรงนี้ค่ะว่าเราต้องกลับมาดูตัวเราว่าเอ้ยวันนี้เป้าหมายของตัวเราที่จุดเริ่มต้นในการมาสวดจักรพรรดิเพราะอะไรพี่เกดก็ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยความโลภหรือความอยากเนาะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่แล้วอะค่ะซึ่งไม่รู้ว่าระดับความอยากมันระดับไหนถ้ามันแบบเป็นแบบหยาบๆหน่อยมันก็จะแบบอยากจังเลยอะร้อนรนกดดันในการที่จะให้มีความอยากตรงนั้นตอนนั้นนะคะนะคะบุญมันไม่ได้เข้าแต่ว่ากรรมมันทำงานแต่ถ้ามาสวดมนต์แล้วนะคะจิตมันผ่อนคลายแต่ว่าสมองมันยังมีความอยากความต้องการมีเป้าหมายที่อยากสงบมีเป้าหมายที่อยากมีชีวิตที่สบายแต่เป็นด้วยขั้วอารมณ์ที่มันไม่ย่ำแย่ค่ะพี่เกดว่ามันยังสำหรับตัวพี่เกดนะพี่เกดมองเป็นสิ่งที่อนุโลมได้เพราะวันหนึ่งที่สวดไปจนสงบได้นานขึ้น นิ่งได้นานขึ้นผ่อนคลายได้ยาวนานขึ้นจิตมันรู้สึกอ่อนโยนละมุนละไมไม่ใช่ร้อนรุ่มหมกมุ่นวุ่นวายเนี่ยค่ะตรงเนี้ยความสงบตรงเนี้ยมันก่อให้เกิดสติปัญญาที่มองเห็นทุกอย่างตามสภาพของความเป็นจริงว่าความอยากไม่ใช่เรื่องผิดแต่หัวใจในตอนที่เรากำลังอยากทิศทางของใจในตอนที่กำลังมีความอยากของตัวเรานั้นน่ะมันเป็นโซนกรรมหรือโซนที่มันไม่ไม่ไม่เป็นกรรมก็คืออกุศลหรือเป็นกุศลจิตกันแน่นะคะถ้าเราอยากก็ก็ก็อยากในแบบที่จิตมันไม่ได้เป็นเชิงอกุศลพี่เกดว่ามันก็ไม่ได้ผิดบาปหรือร้ายร้ายแรงอะไรนะคะดังนั้นถ้าถามพี่เกดเนาะถ้าเรามาสวดมนต์ด้วยความโลภบุญจะเข้าไหม การที่มีความโลภไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าจะมีบุญหรือไม่มีบุญบุญจะเข้าหรือไม่เข้าขึ้นอยู่กับสภาพของหัวใจทิศทางของขั้วอารมณ์คุณภาพของใจในตอนที่มีความอยากนั้นหรือในตอนที่สวดมนต์ไม่ว่าตอนที่เราจะมีความอยากถ้าคุณภาพของใจเรายังเป็นเชิงผ่อนคลายสบายๆความเป็นกรรมเนี่ยมันแทบไม่กระเพื่อมเลยนะคะยิ่งมาสวดมนต์เพราะมีเป้าหมายด้วยหัวใจที่ผ่อนคลายอารมณ์บุญอารมณ์ผ่อนคลายบุญมันก็ไหลเข้าอยู่แล้วไม่แน่ใจว่านึกภาพตามแล้วก็จะได้ไอเดียหรือเปล่าฉะนั้นแล้วการมีความอยากเนี่ยพี่เกดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอยากมีอยากเป็นอยากได้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะแต่ขอให้มีขอให้เป็นให้ได้ด้วยหัวใจที่อยู่ในโซนบุญอารมณ์บุญคืออารมณ์ที่มันไม่กระเพื่อมรุนแรงขาดคั้นมีความอยากตัวซีดตัวสั่นกดดันแล้วรู้สึกว่าแบบตั้งเป้าฉันต้องถูกหวยให้ได้อะไรแบบที่มันมีความหมกมุ่นร้อนรุ่มวุ่นวายค่ะแต่ถ้ามันเป็นใจที่สบายๆว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่เกดว่ายังไงยังไงโซนบุญก็ทำงานอยู่แล้วค่ะหวังว่าจะได้ไอเดียคำและก็คำตอบนะคะสาธุค่ะ